พระขันบอกหลวงปู่นะ
ว่ามา
เดี๋ยวมันจะมี คนงานเข้ามาที่นี่
อะไรนะ
เดี๋ยวมันจะมีมารเข้ามาที่นี่ครับ
มันอยู่ที่นี่แล้วมันไม่ต้องเข้ามาหรอก
ไม่ใจเดี๋ยวมันจะเข้ามาเยอะ
ก็มาก็มาก็ไม่ช่างมันเอาความดีสู้กับมันพระพุทธเจ้า
มันมาแน่ๆแหละ
<laughs> พระขันก็มันลุยกับมันเด้จะไม่ยากอะไรถือดาบอยู่ไม่ใช่เหรอ
หลวงปู่นี่ยุบเก่งจังเลย
สู้กับมันเดี๋ยวเอาดาบให้เดี๋ยวเอาตะบองให้พระขันก็นักรบอยู่แล้วนี่กลัวอะไร จะไปกลัวมัน ธรรมะความจริงความดีความซื่อสัตย์ความยุติธรรมความถูก
นางบอกทำไมทำงานนะพระขันทำเลยสร้างบารมีเลย
มันได้เดือนละหมื่นใช่ป่ะ ใช่ป่ะมันได้เดือนละหมื่นนะป่ะประมาณนะป่ะ โอเคเดี๋ยวการันตีรายได้ โอเค ตอนนี้กำลังโปรโมทเทพเว้ย <laughs> เข้าใจเปล่า
หลวงปู่บอกว่าโปรโมทเทพเว้ย
เพราะว่าคนมันเดียวแบบว่าเข้าใจว่าเทพกระจอกแท้จริงเนี่ยเทพก็คือพ่อแม่มันเองนั่นแหละก็เคยดูแลมันมาเคยอบรมสั่งสอนเคยเป็นครูบาอาจารย์มันแล้วเขาตายไปเขาก็เป็นเทพเดชมันจะไปยากอะไรแต่ว่าถูกมารถูกปีศาจสกัดกั้นว่างมงายสกัดกั้นว่า
ร่างบอกว่าถ้าลง YouTube ยังโอเคแต่ลง TikTok อะ ร่างบอกมันเยอะเจ้านายก็บ้าดูอุ้ยเจ้าเหมียนก็ดูไม่รู้เปล่าปากไม่ดี
มาอีกไม่นานเนี่ยเดี๋ยวมันเอาดอกไม้ธูปเทียนมาไหว้ร่างเลย
โอ้ ย
ขอบอก
หลวงปู่พระขันเห็นมนุษย์นะเวลามาหานะโอ้ยตอนมาเดือดร้อนอากาศงามงามงาม
ไม่ พอเสร็จแล้วไปเลย
แต่พอเสร็จแล้วอะ ไปเลยหายไปเลย
เอาแล้วก็อย่าไปหวังอะไรกับมันแด้แล้วช่างมัน
ก็ไม่หวังนะแต่พอมาเสร็จก็เอาอีก พอไม่ได้ดังใจก็ว่าพระขันอีก
ไม่เป็นไรเราถือว่าเราช่วยแล้วบริษัทไป ก็เรียกอะไรวะ ไปแบบว่าประมาทตรงที่ว่าเทพช่วยเทพช่วยเทพช่วยแต่ด้วยความเมตตาของเทพเนี่ย
หลวงปู่ ที่หลวงปู่บอกว่าอาทิตย์ที่แล้วที่ประกาศมาหลวงปู่บอกว่าเขาอะไรอะอย่างเงี้ย ที่ ในจื่อจานหลวงปู่อะ
ทำไม
ที่อย่างเงี้ย
กดไลค์
ไม่ใช่ ที่เหมือนพระขันพูดแล้วก็
คอมเมนต์
ใช่ใช่ เขาก็ยังบอกเลยแน่จริงก็ขอหวยสิแน่จริงก็เอาหวยสิแน่จริงก็ทำให้รวยสิ
ก็คนมันโง่เพียงแค่นั้นไงคนมันคิดว่า จะต้องให้มัน
จริงไหม จริงไหมพี่ใจใหญ่
ใช่ตามนี้แหละคืออย่างนี้ฟังให้ดีนะ โลกใบนี้มันมีทั้งขี้มันมีทั้งดอกไม้มันมีทั้งขยะมันมีทั้งของดีมีเพชรนิลจินดาไอ้พวกขี้เนี่ยเราก็ปล่อยมันไปอย่าไปแตะมันอย่าไปคุยอย่าไปหาเหตุหาผลอย่าไปดูว่าขี้เนี่ยมันกินอะไรมามันถึงเป็นขี้เราก็กดมันลงชักโครกไปเลยคอมเมนต์เร็วมาลบไปเลยไม่ต้องไปตอบมันใช่ไหมเพราะว่ามันยังไงมันก็มีประโยชน์อยู่แล้ว เราก็เอาแต่คนที่ดีเพื่อจะส่งเสริมให้จิตใจเนี่ยเข้าหาทางอะไรอ่ะทางธรรมทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราอย่าไปเสียเวลาเนี่ยเราเจอคอมเมนต์ที่มันเป็นขี้นะเรากดชักโครกเลยปุ๊บแม่งไหลไปเลยไม่ต้องอ่านเพราะเสียเวลา
ก็หลวงปู่ก็อะไรนะ ที่ พี่หญิงตาพูดอะ พี่หญิงตามาพูดกับหลวงปู่เช
น้ำตาเลยวะ
ที่พี่หญิงตาพูดกับร่างอะไรนะ
พูดว่าอะไรจำได้ป่ะ
จำได้สิมานั่งนี่นั่งนี่นั่งนี่แต่นั่งไกลพักขันเลย
อ้าว
ทิ้งไง <laughs> ทิ้งว่าขันอยู่เดียวดาย
นั่งใกล้ๆนั่งใกล้ๆจะไม่ได้ได้ไงที่พี่หญิงบอกว่าสามารถแบบว่าทำให้มันไม่ต้องแชร์ไม่ต้องอ่านไม่ต้องมีคอมเมนต์ให้ดูเฉยๆเป็นวิทยาทานน่ะ
ปิดกั้น
คืองี้เราจะปิดบังความจริงไม่ได้บางคนมันก็ก๊อปปี้เรามันไปลงที่นู่นที่นี่
ก็ไม่ให้ก๊อปปี้ไง
มีได้เหรอวะทำได้เปล่าวะ
ได้สิ
ได้ป่ะ
ได้ไม่ให้ก๊อปปี้
ได้ป่ะไม่ได้
ได้
ไม่ให้ดาวน์โหลดไม่ให้ก๊อปปี้ได้เหรอ
ใช่แต่ก็ดูได้ไง
ได้เหรอ
ดูได้แต่ห้ามก๊อปปี้
ไม่เป็นไร ก็ขอบอกว่าเราไม่กลัวมันหรอก พวกมันไม่มีอิทธิพลอะไรกันหรอกมันไม่มีศีลไม่มีธรรมคนไม่มีศีลไม่มีธรรมนี่นะเราไม่ให้ความสำคัญกับมันก็เหมือน คนอะไรวะเหมือนเป็ดไก่เหมือนหนอนเหมือนแมลงสาบมากมายก็มีประโยชน์
หลวงปู่บอกว่าเหมือนแมลงสาบ
เอามันเป็นแมลงสาบจริงมันไม่มีประโยชน์ไง คือถ้ามันเก่งจริงมันก็เข้ามาแล้วมาคุยกันอย่างไอ้สี่ตัวเนี่ยเอามาคุยกันแล้วมันก็ได้ข้อมูลไปมันก็
หลวงปู่เรียกสี่ตัวแล้ว
เข้าใจเปล่าแล้วเขาจะเปลี่ยนทัศนคติเองเขาจะบอกว่าอ๋อเออใช่นะนี่มันเถียงไม่ได้มันก็ไปก็แค่นั้นเองแล้วมันก็ต้องไปเปลี่ยนแปลงไงคือตั้งแต่สมัยไหนแล้วเขาก็ให้คนเนี่ย มาถกปัญหากันมาแบบว่ามาใช้เหตุใช้ผลกัน
แต่เมื่อกี้พระขันเห็นแล้วสงสารหลวงปู่นะ
ไม่หลวงสายมันหลวงปู่ยังไม่ได้เหนื่อยอะไรเลย
โอ้หลวงปู่ พูดกับคนที่เมื่อกี้เนี่ย กับคนที่ใส่เสื้อขาวอ่ะ
ให้เขาฟัง ฟังให้ดีนะ
มันโง่หรือมันอะไร
ไม่ หลวงปู่ชอบเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยบันทึกไว้แล้วก็จะไปอธิบายให้คนข้างนอกเนี่ยให้เขาดูเนี่ยเขาจะได้มีปัญญาด้วยเพราะคนที่คิดแบบนี้มีเยอะแต่ว่ามันไม่มีใครให้คำตอบเขาหลวงปู่ก็เลยเสียเวลาที่อธิบายแต่ไม่อธิบายให้เขาฟังคนเดียวหรอกทั้งหมดนี้เนี่ยเดี๋ยวคนที่มันคิดอย่างนี้เขาก็จะต้องเอออะโอเอะอย่างนั้น
เอออะโอเอะโอโอ
อ้าวใช่เด้ ไม่ใช่แบบว่า
หลวงพระขันมาเนี่ยพระขันได้ยินหลวงปู่พูดเออโอโอเอะเออเดี๋ยวพระขันก็ไปใช้กับมนุษย์ได้เหมือนกันเออโอโอเอะ
ไม่มันมีคนที่คิดแบบนี้ที่เขาไม่เคยมีใครอธิบายไม่เคยมีใครคำตอบเขาก็จะคิดอย่างนี้ไงแต่ถ้าเผื่อว่าที่หลวงปู่พูดไปเขาก็ต้องถือว่า
ถ้ามนุษย์น่ะ มนุษย์น่ะปฏิบัติดีๆนะนั่งปฏิบัติถือศีลให้เก่งนะมนุษย์จะรู้ด้วยตัวเองเลยนะ
ใช่
แต่มนุษย์ที่ไม่รู้เนี่ย เพราะว่าไม่ได้ปฏิบัติดีไงนิดนึงกูก็เก่งแล้ว
อย่างงี้ณเวลานี้ก็ถือว่าเราเป็นข้อตกลงกันแล้ว
ตกลงว่าอีหยัง
ว่าจะไปลงให้หมดเลยไม่ต้องมีการ
แล้วเดี๋ยวไล่ตกงานอ่ะ
ตกงานมาหาเดี๋ยวยินดีจ่ายตามนี้บ๊ายบาย
โอเคงั้นหลวงปู่ยืนก่อนเดี๋ยวให้พระขันทำอะไรแป๊ะหนึ่ง
สาธุ
แกะเลยนะ
สัจจะไม่ต้องกลัว
และพระขันจะทำหน้าที่ช่วยหลวงปู่เต็มที่
สาธุนะพระขันจงเจริญตามนี้ ขี้กลัวไอ้ร่างมันขี้กลัว
โอ้ย หลวงปู่ หลวงพ่อ
ไม่ต้องกลัวตายเป็นตายมาอยู่ที่นี่เดี๋ยวมีส้วมให้ขัดเยอะ